นางเดินเข้ามานี่แล้วนะ
ข้าขอขึ้นไปนั่งด้วยคนได้ไหม
ไม่ได้นะ
เจ้าไว้ใจข้าได้ ข้าขอไปอยู่ด้วยได้ไหมข้าตัวคนเดียวในป่า ข้าขอไปอยู่ด้วย
เฮ้ย ไม่ได้นะ เฮ้ย อย่าเข้ามา สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยจะกลับไปนั่งห้างของนางทองกวาวนะครับ ก็รอบที่แล้วนะทุกคนนะ ผมเนี่ยมานะครับ เจอ นางทองดีเนี่ยมาตามหาพี่นะ ก็จริงๆแล้วนางทองกวาวเนี่ย ไม่มีน้องสาวนะครับพี่ FC วันนี้เนี่ยผมจะกลับไปพิสูจน์ดูอีกครั้งหนึ่งนะว่าเขาเนี่ยคือใครกันแน่นะครับ นะก็เขาบอกว่าเขาเนี่ยรู้จักกับนางทองกวาวนะครับ นางเนี่ยชื่อนางทองดีนะพี่ FC นะ วันนี้ผมจะกลับไปพิสูจน์ดูนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาคือใครกันแน่ ตอนนี้นะครับ ผมเนี่ยได้เดินทางเข้ามาอยู่ในป่าแล้วนะครับ นี่เลยนะพี่ๆก็ต้องบอกพี่ๆว่าฝนเนี่ยจะตกเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ โหทุกคน มันแรงเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะเดินทางต่อนะครับผม ไม่รู้ว่าผมจะเจอกับนางทองดีหรือเปล่านะครับ ผมเดินทางมาเนี่ย โหไกลมากๆนะครับ มี PFC คอมเมนต์กันมาเยอะนะว่าเขาอะไม่ใช่น้องสาวของนางทองกวาวนะครับผม วันนี้ผมจะไปถามนะ ว่าเขาเนี่ยคือใครกันแน่ นะครับ ก็โอเคครับพี่ FC เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ย รีบเดินทางไปต่อเลยดีกว่านะครับ ก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้นะ ผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมไปทุกคน ไปทุกคน ป่าที่นี่เนี่ยอุดมสมบูรณ์นะครับ เป็นป่าดิบชื้นเลยพี่ๆ โอ้ยังกับเพิงหินอะไรทุกอย่าง VFC ดูดิ หน้าผาสูงมากเลยนะครับ โอ้ดูนู้น เป็นหน้าผานะครับตรงนู้น ไม่รู้ว่าน้ำเนี่ยมีปลาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะใสแล้วก็เย็นมากๆเลยนะครับผม ดูดีว่ามีปลา หรือว่ามีปูหรือเปล่านะ ไม่มีอะไรสักอย่างเลยทุกคน ถ้าเราเจอปูนะเดี๋ยวเราจะเอาไปทำกินด้วยนะครับ แต่ในป่าแบบนี้น่าจะมีปูปลานะพี่ๆไม่เห็นมีอะไรสักอย่างเลยนะ ทุกคนดูป่าดิ มืดตึ๊บเลยอะ ไปเดินทางต่อดีกว่า หน้าผาสูงจัดเลยอะ ตรงนี้มีรอยตัดด้วยนะครับ ใช่ไหมมันมีรอยตัดด้วยนะ ถึงแล้ว นี่นะพี่ FC ถึงแล้วนะครับ เรามาถึงห้างของนางทองกวาวแล้วนะ นี่นะครับ ก็วันนั้นที่ผมมาเนี่ยห้างเนี่ยก็ ไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันเป็นเดือนแล้วนะครับ โอ้โหเห็ด ทุกคนเจอเห็ดไหม เห็ดเมา เขาจั่วเลยนะครับผม แถวนี้เห็ดโคนน่าจะขึ้นนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนห้างกัน เดี๋ยวนะทุกคนผมขอวางกล้องนะ อันตรายมากพี่ ถ้าเราอยากจะทำให้มันแน่นกว่านี้เราต้องมัดนะครับผม เพราะว่ามันกลิ้งไปกลิ้งมาเนี่ย โอเคทุกคน เรามาถึงห้างแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเราก็จะ นั่งรอ นะครับนั่งดูว่าเราจะเจอกับนางทองดีหรือเปล่า นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ย นางทองดีเนี่ย ผมโอ๊ย แมลงเยอะมากทุกคน วันนี้ที่ผมมาเนี่ยผมจะมาพิสูจน์นะครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยนางคือใครกันแน่ นะครับแต่ว่าสอนบอกว่านางเนี่ยไม่มีน้องสาวนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า นะครับพี่ๆเราก็จะมานั่งรอดูนะครับ ผมว่านางทองดีเนี่ยต้องมาตรงนี้แน่นอน นะครับ ได้ยินเสียงอะไรไหม บรรยากาศดีมากนะ เราเนี่ยจะได้ยินเสียงน้ำไหลลงมาตลอดเวลาเลยนะครับ นี่ น้ำต้องบอกว่าใสมากนะครับพี่ FC ใสมากแล้วก็เย็นด้วยนะครับ ก็อย่างว่านะเป็นป่าธรรมชาติอ่ะ เป็นป่าธรรมชาติน้ำธรรมชาตินะไหลมาจากภูเขานู่นนะครับ ผมก็อยากจะเดินตามตอน้ำนะว่าน้ำเนี่ยถึงไหนแต่ว่าผมดูแล้วน่าจะไกลมากๆแค่ผมขึ้นมาเนี่ยก็โอ้โห เอาเรื่องเลยนะทุกคน โอเคนะครับพี่ FC ครับเดี๋ยวเรามานั่ง รอกันเลยดีกว่าไม่รู้ว่าเราจะเจอกับนางทองดีหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้นะครับผมเนี่ย ได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันนะครับพี่ นะผมได้ยินเสียงคนคุยกันนะครับ ทุกคนได้ยินไหม ในกล้องเนี่ยอาจจะได้ยินไม่ชัดนะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยไหลลงมานะครับ แต่ว่าผมได้ยินเสียงคล้ายๆกับเสียงผู้ชายอะพี่ FC ดังมากเลยนะครับผม ได้ยินไหมเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคนพูดนะ พี่ลองฟังดู ได้ยินไหม แต่ว่าผมมองดูข้างล่างผมไม่เจอใครนะครับ ผมเนี่ยได้ยินแต่เสียงนะครับผม มันมีเสียงคนเดินด้วยนะ ในป่านี้อันตรายมากทุกคน ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมานั่งรอดูนะว่า เราจะเจอกับนางทองกวาวหรือเปล่า ทุกคน ตอนนี้เหมือนผมจะเจอแล้วนะครับ นั่นนะ เขาเดินมาแล้วนะ เหมือนเขาจะรู้ว่าผมมา ไม่รู้ว่านางไปไหนนะครับ นางเดินเข้ามานี่แล้วนะ
เจ้ามาอีกแล้วหรือเจ้ามาอีกทำไม
ผมแค่อยากจะมารู้ว่านางอ่ะ ใช่น้องสาวของนางทองกวาวหรือเปล่าครับ เพราะว่านางทองกวาวเนี่ยบอกว่าเขาไม่มีน้องสาวนะ แล้วนางคือใครกันแน่
พวกเราเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน
อ๋อเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน
ใช่
แล้วทำไมถึงต้องตามหาทองกวาวด้วยล่ะ
ข้าเป็นห่วง
เป็นห่วงเหรอ
ใช่
ก็ทองกวาวบอกว่าเขาไม่มีน้องสาวเขาอยู่ตัวคนเดียวอ่ะ สรุปแล้วนางทองดีคือใครกันแน่
ข้าคือนางทองดี พวกเราเป็น รุ่นพี่รุ่นน้องกัน
พี่ FC ได้ยินไหมครับ นางบอกว่านางเนี่ย เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกับนางทองกวาวนะครับผม แล้วรู้ได้ไงว่าผมมาที่เนี่ย
ข้าเดินผ่านมาข้าเห็น
ไม่ใช่แล้วพี่ เขาบอกว่าเขาเดินมาแล้วก็เห็นผม ผมว่านางเนี่ยแปลกๆแล้วนะ อีกอย่างนะทุกคนครับเขาเดินมาคนเดียว แล้วนี่ นางจะไปไหนต่ออ่ะ
ข้าไม่ได้ไปไหน ข้าขอขึ้นไปนั่งด้วยคนได้ไหม
ไม่ได้นะ
ทำไมล่ะ
ผมไม่อนุญาตให้ใครขึ้นมานั่ง เพราะว่าในป่าในเขานี่ผมไม่ไว้ใจหรอกคนแบบเนี้ย
เจ้าไว้ใจข้าได้
นางอยู่ในป่า กลัวว่าจะเป็นพวกสมิงอะ ในป่าในเขานี้น่ากลัวนะ
ให้ข้าขึ้นไปเถอะ
ผมไม่อนุญาตนะครับ นางก็ ทางใครทางมัน นางอ่ะไม่ใช่น้องสาวของทองกวาวหรอก ผมรู้ความจริงหมดแล้ว ผมก็ไปถามไอ้สอนละไอ้สอนบอกว่านางทองกวาวเนี่ยอยู่คนเดียว ไม่มีพี่ไม่มีน้อง อีกอย่างพ่อแม่ของนางก็ไม่อยู่ด้วยไม่มีด้วย ไม่รู้นะทุกคนว่านางคือใครกันแน่นะครับ แต่ว่านางบอกว่าไม่ต้องกลัวเขา เพราะว่าไว้ใจนางได้ เขาก็ยืนนิ่งเลยนะครับ เอาไงดีพี่ เราจะให้ขึ้นมานั่งกับเราดีหรือเปล่า นะครับรูปร่างนี่คือแบบ ผอมมากนะแต่ว่าผิวนี้ค่อนข้างที่จะขาวเลยนะพี่ๆนะ เราเจอแบบนี้เนี่ยเราต้องมีสติ ไม่งั้นเนี่ย พวกสิ่งชั่วร้ายเนี่ยอาจจะ มาทำร้ายเราได้ นะครับเราต้องมีสติอย่างมากเลย นางก็ยืนนิ่งเลยนะ
ข้าขอไปอยู่ด้วยได้ไหม
จะไปอยู่กับผมเหรอ
ใช่ ข้าขออยากไปอยู่ด้วย
ไม่ได้นะ อยู่ไม่ได้
ข้าตัวคนเดียว ข้ากลัวคนเดียวในป่า ข้าขอไปอยู่ด้วย
เฮ้ย ไม่ได้นะเฮ้ยอย่าเข้ามา อย่าให้ผมโมโหนะครับนาง ผมไม่อยากจะทำร้ายใคร
ข้าขอไปอยู่ด้วย
ไปอยู่กับผมทำไมอ่ะนางก็อยู่ในป่านี้ไม่ใช่เหรอ
ข้าตัวคนเดียวข้าขอไปอยู่ด้วย
ผมไม่ให้อยู่อ่ะ ทางใครทางมันเฮ้ยนาง ไปเลย ผมไม่อยากจะทำร้ายใครนะครับ
ข้าขอไปอยู่ด้วยได้ไหม
ผมบอกว่าไม่ได้ไง ทางใครทางมัน นางอยู่ในป่าดีแล้ว
ข้าตัวคนเดียว
ผมไม่อนุญาตให้ไปอยู่ด้วย เฮ้ยเฮ้ย ไปเลยนะครับนาง ไปทางใครทางมันเลยมาทางไหนก็กลับทางนั้นเลยนะครับ เขาไม่กล้าขึ้นมาแล้วนะครับพี่ ไปเลยไปเลย นางมาทางไหนก็กลับทางนั้นเลยนะ เขาเดินไปแล้วนะครับ เมื่อกี้น่ากลัวมาก เขาจะเดินขึ้นมาหาผมนะ โอ้ขนลุกเลยอะ ทุกคนดูการเดินของเขานะเขาเดินแบบคล่องแคล่วมากเลยนะครับพี่ๆ เขาเดินขึ้นไปนู้นแล้วนะ โอ้เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาเนี่ยจะไปอยู่กับผมด้วย ขอผมเนี่ยไปอยู่ด้วยนะครับ เมื่อกี้เขากำลังจะเดินมาหาผมเลยนะ จริงนะทุกคนถ้าเราไม่อนุญาตเนี่ยก็เขาก็ไม่สามารถมาได้ โอ้เมื่อกี้น่ากลัวมากเลยนะครับ ทุกคนผมว่าผมคงอยู่ไม่ได้ละ ผมเนี่ยต้องรีบออกจากที่นี่ก่อนแล้วแหละ ไม่รู้ว่านางคือคนหรือเป็นผีนะครับ แต่ว่าอยู่ในป่าเนี่ยอาจจะเป็นพวกผีปีศาจ อาจจะเป็นไปได้นะครับพี่ๆน่ากลัวมาก นะครับ เขาเดินขึ้นไปนู่นแล้วนะ โอเคครับทุกคน ทุกคนครับตอนนี้เนี่ย ผมนะครับรีบลงมาจากห้างนะ เมื่อตะกี้เนี่ยผมเจอหมีนะครับพี่ๆตัวใหญ่มาก โอ้โหขนผมลุกเลยนะครับ ตัวแบบยังใหญ่เลยนะดำเมี่ยมเลยอ่ะ ทุกคนน่ากลัวมากเลย เหมือนมันกำลังหาอะไรกินสักอย่างอยู่นะผมนี่คือแบบไม่กล้าส่งเสียงดังเลย ทุกคนเชื่อไหมขนผมลุกเลยนะครับ หมีเนี่ยอาจจะลงมากินพวกหน่อไม้ก็ได้นะ นางทองดีก็เดินขึ้นไปนู่นแล้วไม่รู้ว่าไปไหนแล้วนะครับ ผมเนี่ยได้ยินเสียงแบบเหมือนคนเดินอะ เสียงดังมากเลยนะเหมือนคนเดินเลยพี่ๆ พอเวลาผมเจออีกทีหนึ่งโอ้โห หมีตัวใหญ่มากเลยนะครับไม่รู้ว่าเป็นหมีอะไรนะแต่ว่าดำเมี่ยมใหญ่กว่าตัวผมอะ ผมนี่คือแบบต้องรีบออกมาเลยอะ ที่แรกผมจะเดินขึ้นไปนะแต่ว่าผมไม่กล้าเดินไปละ ตัวมันใหญ่เกินอะมันกำลังนั่งกินหน่อไม้นะครับ โห ทุกคน ก็ต้องขออภัยนะผมเนี่ยถ่ายให้ PFC เนี่ยดูไม่ทันนะครับผมเนี่ย รีบ กลับมานะครับผม จริงทุกคน มีดก็ไม่สามารถสู้มันได้นะครับ ตัวแบบตัวใหญ่จัดเลยใหญ่กว่าผมเอาง่ายๆทุกคน โอ้ โห มันไม่น่าตามผมมาแต่มันหากินอยู่นะครับ ก็ เมื่อกี้อย่างที่เราเห็นเลยนะนางเนี่ยบอกว่าจะขอผมเนี่ยไปอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าผมไม่อนุญาตให้ไปอยู่ด้วยนะ นางเนี่ยคือใครอันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับ เขาก็อ้างว่าเป็นน้องสาวของนางทองกวาวนะครับแต่จริงๆแล้วนางทองกวาวเนี่ยไม่มีน้องสาวนะครับพี่ FC อันนี้ผมยังแบบตกใจกับหมีอยู่เลยนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับเป็นความเชื่อของบุคคลนะครับพี่ๆนะ พี่ FC บางท่านเนี่ยอาจจะไม่เชื่อนะครับ โห ก็โอเคนะครับพี่ๆครับ ไป ก็ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมไปทุกคนไว้เจอกันหน้าผมสวัสดีครับ